สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มาพบมาพ้อกับช่องสาวทองสายกินอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็สิมาคั่ว คั่วซี้นหมูพ่อแม่พี่น้อง สิลาบซี้นหมูเนาะ คั่วซี้นหมู พอดีอั่น สิลาบให้คนงานเนาะกิน คนงานคนงานเกี่ยวข้าวพ่อแม่พี่น้อง คนงานเกี่ยวข้าวนา นาบ่าวเตียงทอง Channel เนาะ นาอีกทุ่งหนึ่ง เพิ่นก็สิเฮ็ดกินอยู่เรือนเนาะ แล้วก็เราจั่งสิเอาออกไป ให้พวกเพิ่นเนาะ อันนี้ก็สิคั่วหมู คั่วใส่กระซามเด้อพ่อแม่พี่น้อง กะละมัง คั่ว เราก็สิคั่วก่อนแล้วเราก็สิ เอาไป นาเนาะ ไปนาเพิ่นพู้นแหละ พอดีมีคนเกี่ยวข้าวอยู่ เพิ่นสิลาบหมูพ่อแม่พี่น้อง เราก็ได้มา หั่นหมูมาเตรียมกับข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง พอเตรียมคั่วหมูแล้วเราก็สิ ออกไปเอาผักเนาะ ไปเอาผักอยู่ นา นาบ่าวเตียงหั้นแหละ สิไปเอากับ แม่ แม่บ่าวเตียงหั้นแหละเนาะ เราก็สิพา พาเลาออกไปเอา ผักมากินกับลาบพ่อแม่พี่น้อง สาวทองคั่วหมูแล้วก่อน ไปเอา เฮ็ดกับข้าวเที่ยงให้ คนงานกิน สาวทองก็ มาซอยเฮ็ดเนาะ เพราะเลาก็เมื่อย เจ็บหลังเจ็บแอวแล้วว่าซอยก็เนาะ ซอยเนื้อหมูมันบ่ได้แล้วง่ายง่ายเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็สิมาซอยเลาคั่วซอยเลา เฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวทองก็บ่ได้ไปไส นาสาวทองก็เกี่ยวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง สาวทองก็บ่ได้ไป สาวทองอยู่เรือนเนาะ นาบ่าวเตียงก็ยังเหลืออีกทุ่งเดียวพ่อแม่พี่น้อง จ้างมื้อนี้มื้ออื่นน่าสิเบิดพ่อแม่พี่น้อง จ้างคนจ้าง เก็บกู้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็น่าสิแล้วมื้อนี้ เพิ่นน่าสิแล้วมื้ออื่น มื้อนี้มื้อแรกเนาะเราจ้าง ทองก็ได้มาเฮ็ด การอยู่การกินให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้ กินเนาะพ่อแม่พี่น้อง ให้ทันเที่ยงนะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพอ พ่อตู้หรือว่าพ่อบ่าวเตียงแหละ เดี๋ยวเพิ่นก็ เข้ามารับเอาเนาะ เพราะว่านา นาน่ะมันค่อนข้างสิไกลกว่านานี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวใบเฟิร์นกะ กำลังปั่น ปั่นข้าวคั่วพ่อแม่พี่น้อง ปั่นข้าวคั่ว สาวใบเฟิร์นปั่นข้าวคั่ว โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดไร่ฮอดนาของ บ่าวเตียงทอง Channel เนาะเราสิมาเอาผักกาดพ่อแม่พี่น้อง สิมาเอาผักกาดเนาะ อันนี้ก็ผักหอมผักอิหยังว่าผักสะระแหน่เนาะ ผักชีผักหอมกำลังแตกพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราก็สิมาเอาผัก เอาผักกาด กาดไปกินกับลาบ ลาบหมูเนาะ หมูที่เราคั่วเมื่อกี้นี่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ผักกาดเนาะ สิมาลกเอาผักกาด กาดไปกินกับลาบหมูเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาในกันมา ผักกาดนี่ก็เป็น น้องสาวเพิ่น มาปลูกไว้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมาหว่านไว้ เราก็สิมาลกกินกับลาบ ลาบหมู น้องสาวน้องสาวของสาวทองเนาะ มาปลูกไว้ แต่ว่านา นาบ่เตียงมัน มันมีน้ำนะพ่อแม่พี่น้อง มีน้ำหนองสระเนาะ มันก็เลยมาปลูกไว้ เราสิมาลกเอา ไปกิน ของสาวทองมันยังบ่ใหญ่ส่ำนี้พ่อแม่พี่น้อง เราก็มากับ แม่บ่เตียงค่ะแม่บ่เตียงเราไป ไปซอยเอา ไปซอยเอาผักอิหยังผักบัวบ่พ่อแม่พี่น้อง ผักบัวกับผักหอมไปใส่ลาบเนาะ สาวทองน่ะเอาผักกาด ทองสิย้อนเนาะ มันหนาหลายพ่อแม่พี่น้อง ผักกาดกาดขาว มันว่าผักกาด ผักก็นั่นแหละผักอิหยังวะผัก ภาษาไทยเขาฮ้องผัก ผักกวางตุ้งบ่บ่แม่นเนาะ กาดขาว กาดซ้อมบ้านเราฮ้อง อยู่ไทย อยู่ไทยเพิ่นฮ้องผักกวางตุ้งบ่เวลาเวลามันเป็นดอกมันสิเป็นดอกคือผักกวางตุ้งแหละพ่อแม่พี่น้อง สิมาโลกเอาของเขาของสาวทองมันยังน้อย ยังน้อยกว่านี้น้อยหลายพ่อแม่พี่น้อง ถ้าบ่รกมันก็ถี่ถี่ กะทีเนาะ แต่งามอยู่ค่ะเนาะ กินลาบหมู ลกหลายเทื่อแล้วเนาะ พอลกมันก็ พอมันใหญ่แล้วมันก็คับกันอีกเนาะ ลกไปสนเลย จะท้องลกหลายเราได้จะท้องไปสอได้ เดี๋ยวจะท้องสิไปเอาตัวนั้นผสมกันเนาะเนาะ ตัวนี้ ผักกาดนะตัวนี้ผักกาดหื้นว่าตัวนี้ ลองสิเอาผสมกันเนาะ เอาผสมประสานกัน ตัวนี้หื้นบ่ตัวนี้ เอาลายเลยบ่เนาะ ผสมประสานกัน สะท้องก็มักมักตัวนี้ สะท้องขึ้น มันก็สี เกินเกินหน่อยนึงตอนนี้ แต่มันยังน้อยอยู่ยังบ่
เอาพริกเห่าแล้ว อู้มาหามาพริกบ่มีพริกไปแล้ว
ตอนนี้เราก็สิ สิมาลาบหมูพ่อแม่พี่น้อง
มาหาบ่ต้องพริกบ่มีพริกมา
มาหอดนายเนาะ
นี่จะหัวข่าวเดียวนี่
มาลาบหมู อ้าไปแต่กินแท้นี่บ่
ก็มันจะส่ง
แซ่บ
พอแล้วมั้งปะตา
พอละ
หลายบ่แซ่บเลยเนาะ
ความความน้ำบ่ได้ขัวได้เหรอ
โอ้ยน่ากิน
ไปใต้ขัวลูกหันนี่ก็ใต้ขัว บ่จันป้าให้นะ
สาวทองสายกิน ลาบหมู
มีขัวไปอยู่
ซีมสตา
ถือบ่ได้ถือได้ใช่ป่ะนะ
เอาแล้วแม่ถุงยางไปใส่นะ
มันดอกพริกนะ
เอามากัดลาบมาเบิ่งชิม
ไปเร็วเร็วเร็ว
เออ
กันเด้อ
จางบ่
บักทีมมันจักกี่ดอก
ใส่นัวก็พอละพอละ
หืม พอแล้วเนาะ
จะบอกว่าจางได้มันจะเค็มเลย
บ่อืม
อืมพอแล้วพอแล้วพอดีแซ่บ
เพราะว่ามัน
แซ่บแซ่บอืม
ถ้าเค็มมันสิบ่แซ่บไปลาบหมูเนาะ
อืม เออคันเค็มบ่ได้แซ่บ อันนี้นะ
แซ่บแซ่บ
เอาไป ตะกลาง อืมเชิญสูนะ
แซ่บบ่ลี แซ่บบ่ลี
เออพ่อแม่พี่น้อง แซ่บ
เอาเวลาเฮาเฮ็ด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าคนเฮ็ดนี่กว่าน่ะเบิ่ง
เอ๊ะมันก็ไปเท่าละสองถ้วยกว่า
<laughs> แซ่บ
ไปเลยแล้ว เอาเมื่อรถกูจะกินทำไรพริกน่ะ
คนคนคุกลาบเนาะอ่ะ
โจ๊กไข่โจ๊กไข่แค่นั้น บ่ได้ห้ามเนาะ
หมายความว่าว่าเมื่อรถยังสู่สิกินจำได้
ไว้ได้ที่หู
อืม หูมันไวได้ตัวเอ้ย อืมไปจักคนเฮ็ดไปจักคนเสิร์ฟพุ่นมันก็หลาย
ที่ เบิ่งดู
ทงให้ทงหน้า
ทงให้ทงหน้า
ลาบหมูอีกต่างหากอยู่ทงให้ทงหน้าก็บ่ได้ขาดบ่ได้แค้นหยังคนมาเกี่ยวข้าวนี่
ใช้กระตุกบ่ได้ล้างบ่มันมากรอบ
ยังยังไม่ล้างว่ามันเอาไปทางไหนวะ
ยังนะ
กระตุกกินนี่
พุ่นน่ะยังไม่ได้ล้างนะตะป้าไว้ค่ะ
มาครอบนี่ได้
เดี๋ยว พอแล้วบ่พอก่อนเนาะ
อันนี้นี่คือบ่ตักพร้อมกันเด้อ
อุ้ยลืม
ยำ
ยามน่ะ
เด้อันจกถ้วยมาอีกเด้
ยังอีกหลายอันหลายแล้ว
จกถ้วยพวกมาอีก
ลืมได้นี่นะ
ยังยำยังยำ
เอาไม่ถูเด้อบ่ได้มีเอาได้ถือบวงมา
ยำไม่หรอก
ของมูกี้ไปเลย
พุ่นพุ่นยำ
เออปลุกก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องอันนี้ อันนี้คือยำเนาะพ่อแม่พี่น้องยำมาม่า
เอาเอ้ยเจ้าเขาเอ้ย
จักมันจะเป็นอะไรแล้วมันอืดเลย
โอ้มาแล้ว
มาเดี๋ยวนะ
เนี่ยอะไรแซ่บอยู่หั่นแหละ
โอ้ย
แล้วกูยาอยู่
ใส่ใส่ใส่ได้หลายอย่างเลยทุกมือ
เฮ้ย มันปรับขึ้นมาเองมันบ่
รวมเลยสิ
อ่า มือจับไปจับมันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เด็กก็จะสวยป่ะเด็กยุบลายได้จากกูดิสิบปลายหวย
อืม เอา
บ่ได้เฮ็ดอันยาย
โอ้ยก็กินไปอยาก
เอาแล้ว ไม่ได้เห็น
ยาย
ก็คีบกินแล้วเขา
คนละถ้วยได้
ยายยาย
เขามือไผ่มือมันว่ะ
บ่ได้ยาย
เอา
จะไรก็ยุบ
เข้าไปในผ้าเราได้
บ่
ได้สิหรอเออยายฉันหันนะพยากคีบกิน
จับคือกินตำมะฮุ่งนี่แหล้ว
ยายเข้าไปในผ้าเราได้
เออกูว่าฉันแค่ยุบว่ามือไผ่มือมันเขายุบไปคนละถ้วยถ้วยเอง
ป้า
มือไผ่มือมันคือว่าจับใส่ปาก
เออ เอ็มนะ เอาถ้วย
คนเฮ็ดก็อุดมสมบูรณ์
โอ้สายกินเนาะ
ได้บาง มันคือเอาถ้วยมาเอา ได้ว่าเขากินข้าว
ยังแต่ไขมันขึ้นเนี่ยคนเห็ดกันเลย
สายกินจ้าสายกิน เอา
มาให้ลูก
ไปนางลาวบ่
มาก็เยอะๆมาเนี่ย
ยังบ่เห็นแม่มันขึ้นมันติดลิ้นอยู่
เอามา มันบ่ได้ได้ เป็นระยะ
กูก็หูนั่นแหละนั่นก็มาแล้ว
กูก็ไม่ได้กินข้าวได้ ย่ำนี่แหละปล่อยเหล้า แต่ใส่ได้มาชูลุงชุมลุงกินนี่แล้ว
อืม
ให้เดี๋ยวมันจะมากินบ่เดียว
ตอนนี้ก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยเขากำลังกินข้าวกันเนาะ
ยัง บักคุณกับไผ
คนเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวนาบ่าวเตียงทอง Channel เนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวหน้าบ้านแน่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามข้าวเพิ่น สิบสี่คนเนาะ คนงานเพิ่น ป้าคักแท้นี่เนาะหมากนี่นะ เป็นเปียงอยู่
มันนะ
งามแท้
คุณมันนั่นกูนะ ที่นี่กูเห็นมันเป็นมัน
งามเลยเขามอง
ย้ายให้มันนะ
แมงมันไม่ใช่เด้อ พุ่นน่ะ
นี่เป็นหลังของนี้
พุ่นละความยาวของมัน
นี่เป็นหลังของ
เอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เพิ่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่คนพ่อแม่พี่น้อง สิบสี่คนเนาะ เกี่ยวข้าว
อืมเดี๋ยวนี้หากันแล้วจ้ะ
แล้วให้นี่ บืนพอดีแล้วทั้งขนทั้งหยังเลยบืน เก็บกู้เรียบร้อยปั่นเรียบร้อยบืน มีน้ำในตู้ให้นี่ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง คนเกี่ยวข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้กลับคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ